ครับอย่างนะขอบคุณครับอย่างมาให้ครับอย่างนะ
นะช้างเก่งไหม เก่งเนอะ
มันไปแล้ว
อ๋อมันไปแล้วเหรอ
ไปเลย
เอ๊
ว้าว โอ้หลุด ไหนเจอเหรอ
นี่อันนี้มาดูลิงดีกว่า
ป่ะ
น้องก็มาดูลิง เฮ้ย อันนี้พวกี้นี้ก็ไม่อยู่เฉย
น ลิง นี่ลิง
ไม่อยู่เฉยไง
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาถึงก็โคมคามโคมคามกันเลยลิง อันนี้ลิงนะหน้าอย่างนี้จะเป็นลิงนะลูก เกา เพราะมีลิงอยู่กรงเดียวอ่ะนอกนั้นชะนีหมดเลยอ่ะ มีหลุดมันไม่ได้หลุดมันอยู่ในเขตของมัน
นะคะดูนี่ นะคะดูนี่
ไม่เห็นไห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 นผมพบจะทำเหมือนลิงเหรอจะกระโดดเหมือนลิงเฮ้ย
กินเนาะ
โอ้ยมีเป็ดอุ้ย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 
อุ้ยอะไรอะไร อะไรเสียงอะไร
เต่าเต่า
โอ้เสียงอะไรโคมข้ามอู้เป็ด
อุ้ยอุ้ย เต่า อันนี้เป็ดอันนี้เต่านี่ นั่น
โอ้มีเต่าตรงนี้ด้วย
เต่าป่า
เต่าป่า
น่าจะป่าแล้วงั้นเนี่ย
โดดลงน้ำตั้มเลยหุย
หนีกันนะ
นี่นกตัวใหญ่ ใหญ่มากอ่ะ
นกเก๊ก
นกเก๊กโอ้
อ๋อ
นกแก๊กก็เปล่าแก๊ก นั่นไงนกแก๊กจริงๆด้วยแม่ว่าแม่เคยได้ยินชื่อนกแก๊กเนี้ยเต่าหกเหลืองเมื่อกี้เนี่ยกระโดดลงน้ำตุ้มตามตุ้มตามกันเลยอะพอได้ยินเสียงคนอะ
อ๋อ
ตุ้มตามตุ้มตาม
โอเคไป
กี้เห็นไหมนกตัวใหญ่มากเลย
ใช่
แล้วก็เต่าแบบว่าเหมือนก้อนหินเลยอะ
ใช่เลย
ใช่เลย
แอบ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  แอบหลังต้นไม้ก่อนเลย ดูสิ พ้นไหมพ้นไหมผมพบลองแอบดูนะว่ารถถังมันไปหรือยัง
มันไปแล้ว
อ๋อมันไปแล้วเหรอ
ไปเลย
ไหนไหนแม่ดูสิ
นั่นไหนมันไปแล้ว
เดี๋ยวแม่ดูสิ เฮ้ยมันไปแล้วจริงๆด้วยน้องภพ
ไปเลย
เฮ้ยแต่เราเห็นเหมือน มันมี รถถังลำเล็กๆอยู่ตรงนั้นน่ะลูก
นี่
เฮ้ย มันมีรถถังลำเล็กๆอีกคันนึงอะ
ไม่ใช่มันคือ
อยู่ตรงนั้นน่ะ
รถถังบังคับ
เหรอ
อะไร
มันมีรถถังอีกคันนึงใช่ไหม
ไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูกันไหม
เฮ้ย
ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน เนี่ยเมื่อกี้รถถังมันมาตรงนี้เลยเนี่ยทางนี้เลยลูกเดินดีๆนะลูกเพราะว่าเนี่ยรากไม้ลูกมันทำให้เราสะดุดได้เนี่ย สะดุดหัวทิ่มเลยไหนดูสิเห็นไหม เมื่อกี้แม่เห็นมันมีรถลำเล็กๆอยู่แถวแถวนี้เอ๊ะหรือว่ามันเป็นเต่าล่ะลูก มันเป็นตัวเต่าหรือเปล่าเห็นมันเป็นก้อนๆเหมือนรถเลยอะ ดูสิเราลงมาหาแถวแถวเนี้ยลูก
มันไปดูข้างแม่
ไปไหนแล้วหรอ
อะไร
มาหาดีๆลูกแม่ว่าอยู่แถวนี้แหละ
เฮ้
อ่ะมาทางนี้ลูกรถถังลำเล็กอะมันน่าจะวิ่งได้ด้วยไงลูกมันน่าจะวิ่งได้มีล้ออ่ะ ไหนดูสิอยู่แถวเนี้ย หาเจอไหมเอ่ย
แม่เขาไปคือสั่งมันครับไปเฉยอ่ะ
เออนั่นน่ะสิเราจะเอาไหมล่ะเราจะดูไหม
ไปดูดิ
เออจะดูไปดูทางนี้สิลูกมันน่าจะอยู่ทางนี้ปะ
นี่ มันอยู่ตรงนี้หรือเปล่าลูก
อยู่ทางนี้ไหมมาดูสิ แถวแถวเนี้ยกอต้นไม้แถวแถวเนี้ยลูก
รถถัง
ไหนเจอเหรอ
นี่ไง
เฮ้ยนี่ไง จริงๆด้วย
โอ้
เฮ้ยรถถัง
ไหนถังดูมันอยู่ไหนวะ
ฮะรถถังคันใหญ่มันไปแล้ว
ไปแล้วลูก
อุ้ยแล้วมันมาทิ้งรถถังคันน้อยไว้ให้อ่ะ เอามันเป็นรถถังแม่กับรถถังลูกหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ยเหมือนเลยอ่ะ
มีคนอยู่ด้วยอ่ะ
มีคนด้วย
มีคนด้วยนี่ไงนี่ไงทหารเนี่ย
โอ้ย
โอ้ ทหารถือปืนเฮ้ยสุดยอดอ่ะ
เราไปเล่นที่หาดทรายกันดีกว่า
เดี๋ยวเราเอาไปเล่นกันดีกว่า
โอเค
โอเค ไปไปเอาไปเลยเก็บกันเร็วเก็บใส่กระเป๋าแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกัน
มา
แล้วถังคันเล็กอ่ะ
เออได้แล้วเนี่ยรถถัง
แล้วถังคันเล็กตัวไหนอ่ะ
นี่ไง
เหนื่อย
อันนี้ก็ถังคันเล็ก
นี่ก็เล็กเนี่ย
เนี่ยเล็กกันลูกอันเนี้ย
อ๋อ
ใช่
แล้วมันก็เล็กด้วยอ่ะ
เออเมื่อกี้นี่แหละแม่เห็นนั่นแหละมันเป็นก้อนๆแม่นึกว่าเต่าเนี่ย
นะครับเดินแม่ที่หนูใจอ่ะ
โอ้
เก็บก่อน
ยอดเลยเก็บก่อนไป
ไอ้คัน
ขันมดกัดมดกัดมดแดงไฟป๊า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 ช่วยหนูหน่อย ไหนมดแดงอู้นี่ไงมดแดงไฟจริงด้วย ให้เขากับมือได้ลูกน้องภพ
อ่ะให้กับมือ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 
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เอ้าโยน
นี่ดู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 กับป๊านะ
นี่ดูป๊านะดูป๊านะ
นะ
เห็นไหมเขาใช้งวงจับได้เห็นไหมล่ะลูก
เอออ่ะลองดิ ให้กับมือให้กับมือเข้ามาใกล้อีกหน่อย เออ
ว้าวว้าว
ว้าว
อันนี้
เอาเร็วเอาเร็วเร็วยืดยืด
เหยียบเข้าไปหน่อยเหยียบเข้าไปหน่อย
เอา
พ่อหนูก็อยากให้อ่ะ
เอา
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องโยน
พ่อหนูกลัว
ให้ป๊าให้ดีกว่า
ดูดิ
โหเขากินแบบไวมากปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
นี่ อ่ะ
ปุ๊บปั๊บหมด
อ่ะ อ่ะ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 
จะให้อีกจะโยนทำไมเรา
อ่ะ เอาทำ เนี่ยอ่ะ
ไม่โยน
เออ โอ้โหดูหน้าตา
กินใหญ่เลย อร่อยอร่อย
เอา
สวัสดี
เอา
อร่อยครับ
ดีๆให้เขาดีๆให้เขาดีๆ
อร่อยครับ
อ่า
งับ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 
หมดแล้วเนี่ยหมดแล้วนะ หมดแล้ว
เออหมดเลย จ้า <laughs> เก่งมากเลย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ยกมือยกมือ ขอบคุณครับอะไร
ค่อยๆ ถอย เออ
อ่า
เอานิ่งไว้ ครับยังนะขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับเหรอ
มาให้ครับอย่างนะ
นะช้างเก่งไหม เก่งเนอะ
Sopa de macaco, sopa, sopa de macaco,
เต้นตลอดเลย
Macaco, sopa, sopa de macaco.
โอ้นี่เขาไปเอาใบกล้วยมาให้แล้วนะลูก
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหลูดเก่ง โอ้ลูด มือโปรมาก พายคำน้อย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายน้องภพบ๊ายบายบ๊ายบายช้าง
ช้างเด็กเนาะมันน่ารัก
ช้างน่ารักช้างเด็กเอาช้างใหญ่ไม่น่ารักเหรอ
ช้างใหญ่ มันดูน่า
ช้างใหญ่ก็น่ารักแต่ตัวจะใหญ่มากเลย ก็โดนเหยียบเหรอ
ตัวเล็กตัวใหญ่มากเลยนะ
ช้างน้อย น่ารักจังบ๊ายบาย
บาย พายคำน้อย
พลายคำน้อยครับ ถ้าพลายนี่คือตัวผู้เนาะ
ไปของเราก็คือ
ไม่รู้สิ
ช้างป่า
ช้างป่า อันนี้อนุบาลลิงชะนีบาดเจ็บแล้วก็พิการนี่ตัวนี้นี่อย่างตัวนี้นี่แขนขาดเนี่ยแขนหักเขาก็มาดูแล กวางเยอะแยะเลย น้องภพจะกระโดดเหรอ อ้าว
ตรงนี้ไม่มีน้ำเนี่ย
ไม่มีน้ำไม่มีน้ำ
ต้องเหยียบ
ต้องเหยียบได้ไปขึ้นรถกัน
ไปทางเนี้ย
ไต่ถังไต่ถังนี่ ข้างๆนี้ไต่ถังเหรอ
ไปทางนี้
โอ้โหไต่ถังไต่ถังไต่ถัง